สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วง 1-15 มีนาคม 2566 เรามาดูกันนะคะว่าชาวพุธกลางคืนค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ครึ่งเดือนแรกของมีนามีดาวใหญ่ย้าย2ดวงนะคะ ดาวเสาร์แล้วก็มฤตยูนะคะ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีนักษัตรทุกราศีแล้วก็ทุกวันเกิดด้วยนะคะ พุธกลางคืนก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวพุธกลางคืน ชะตาของคุณจะเป็นยังไงบ้างครึ่งเดือนค่ะ มาดูกันนะคะ โอ้ ชาวพุธกลางคืนคะตัวตนของท่านช่วงนี้มีจุดมุ่งหมายหรือมีเป้าหมายนะคะ ที่คุณรู้สึกได้ว่าตัวเองจะตั้งใจทำแล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยนใจง่ายๆด้วยนะคะ แล้วก็จะตั้งใจทำให้สำเร็จด้วยตัวตนของท่านนะคะ กับตำแหน่งของ การเงินค่ะนะคะตำแหน่งการเงินโชคมาแล้วคือหมายถึงคุณจะได้โอกาสจะมีโอกาสนะคะ โอกาสสร้างรายได้ โอกาสทำเงินมาจากการเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ด้วยความตั้งใจนะคะ หรือการที่คุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆ มาจากใครล่ะ มาจากคนรู้จักเพื่อนเก่า คนรู้จักเก่าๆ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่มอบงานให้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ ส่วน ตำแหน่งของสังคมคนรู้จักคนใกล้ตัว ช่วงนี้ชาวพุธกลางคืนนะคะ สังเกตตัวเองดูนะคะว่าเพื่อนช่วงนี้มีคนรู้จักเก่าๆผู้ใหญ่เก่าๆหรือเพื่อนเก่าทักกลับมาหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นการทักกลับมาอาจจะเป็นการทักกลับมาโดยที่ว่าท่านอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ มีส่วนมีผลประโยชน์นะคะมีส่วนมีช่องทางการงาน หรือท่านเองเป็นฝ่ายทักไปก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ สังคมนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้เจอเพื่อนเก่า ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะคะ อะไรประมาณนั้นนะ ส่วนในตำแหน่งของ บ้านที่ทางที่อยู่อาศัยค่ะนะคะ ชาวพุธกลางคืนก็ เรียกว่าหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงแหละคุณก็สามารถจัดการอะไรภายในครอบครัวให้มันดีราบรื่นดีนะคะ คุณอาจจะได้ผู้ใหญ่ในครอบครัวนี้แหละค่ะนะคะ ส่งเสริมนะคะส่งเสริมหรือมอบหมายภารกิจหรือมอบหมายงานอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้ท่านที่ท่านรู้สึกว่าท่านก็ตั้งใจนะคะ แล้วก็จะลุยนะคะในเรื่องของรายได้ ส่วน ตำแหน่งงานค่ะนะคะตำแหน่งงานช่วงนี้โอกาสมานะคะโอกาสที่คุณเนี่ย ได้แสดงความสามารถเลยนะคะเป็นโอกาสงานนะคะถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวตัวเองอ่ะไม่ทราบหรอกว่ามันจะสำเร็จลุล่วงได้ดีขนาดไหนแต่ตัวเองก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะโอกาสงานมาค่ะหรือเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ใหม่ๆของคุณนะคะที่คุณจะแสดงความสามารถได้ นะคะใช้พรสวรรค์ของตัวเองได้นะคะใช้ความสามารถส่วนตัวของตัวเองได้นะคะ ส่วนในตำแหน่งของโชคชาวพุธกลางคืนมีโชคนะคะ เด่นโชคค่ะนะคะโชคตรงนี้จะมองว่าเป็นช่วงของโชคช่วงของจังหวะชีวิตของคุณนะคะจังหวะชีวิตของคุณเริ่มคุณเริ่มมองเห็นโอกาสคุณเริ่มมองเห็น อะไรที่ว่า มันเป็นจังหวะโกยดีกว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นของคุณดีกว่านะคะในเรื่องของการได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะมันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับชาวพุธกลางคืนช่วงนี้ ส่วนในตำแหน่งสิ่งที่อยู่ในใจของชาวพุธกลางคืนบางครั้งบางคราวนะคะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่หรืออยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ไปหมดเลยนะคะอารมณ์ของคุณช่วงนี้เพราะหมายถึงอะไรหมายถึงอารมณ์ของคุณน่ะคุณอยากไปหมดอยากตั้งใจอยากจะทำให้เสร็จอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณอยากจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะเป็นทรัพย์สินได้นะคะส่วน ในตำแหน่งของความรักคู่รักครอบครัวดีค่ะนะคะคู่รักอาจจะมีแนวโน้มนะคะคู่รักที่รักใคร่กันมานานเลยนะคะ มองว่าน่าจะมีข่าวดีนะคะจากคู่ของคุณนะคะ ข่าวดีตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงการได้ใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้นะคะตรงนี้นะคะ หรือครอบครัวค่ะช่วงนี้ดีนะคะมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์การพักผ่อนนะคะมีเกณฑ์การเที่ยวนะคะระยะสั้นๆก็ได้นะคะอะไรประมาณนั้นหรือมีเกณฑ์เดินทางพบปะเยี่ยมญาติอะไรประมาณแบบนี้เยี่ยมผู้ใหญ่พาหาผู้ใหญ่พาไปเจอผู้ใหญ่อะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนตำแหน่งของคนที่มีประเด็นค่ะตำแหน่งของคนที่มีประเด็นคุณก็รู้สึกนะว่าเอ๊ะตัวเองอยู่ในทางเลือกหรือเปล่าหรือตัวเอง คนของตัวเองนะคะ มีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกไหมนะคะเราก็มองว่าคุณก็อยากจะบางครั้งบางคราวคุณก็อยากจะสองจิตสองใจละว่าเอ๊ะเริ่มต้นใหม่ดีกว่าไหมนะคะอะไรประมาณแบบนั้นนะคะ ส่วน ตัวเองจะรู้แล้วล่ะว่าในความสัมพันธ์คุณน่าจะมีคู่แข่งนะคะเสียงน้องเสียงดังต้องขออภัยมากๆเลยนะคะ โอเคส่วนคนโสดได้รักใหม่ค่ะมีคนมาจีบนะคะหรือคุณเป็นฝ่ายชอบเขาก็ได้ที่คุณจะไปจีบเขาก็ได้กำลังจะมีรักใหม่เกิดขึ้นนะคะมีอารมณ์รู้สึกว่าชอบพอนะคะหรือมีคนมาชอบพอคุณแล้วแหละนะคะสำหรับชาวโสดนะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยนะคะว่าแต่ละเรื่องของชาววันพุธกลางคืนจะเป็นยังไงบ้างความสำเร็จของชาวพุธกลางคืนค่ะนะคะช่วงนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่มันคือโอกาสความสำเร็จของคุณที่คุณต้องแสดงศักยภาพแสดงความสามารถของตัวเองออกมาด้วยความตั้งใจแต่เราเชื่อว่าชาวพุธกลางคืนช่วงนี้คุณตั้งใจอยู่แล้วเพราะคุณจะรู้สึกได้ว่าเวลาคุณตั้งใจอยากจะทำอะไรคุณก็ ทำให้สุดฝีมือสุดความสามารถนะคะตรงนี้ ทีนี้ค่ะเรามาดูกันค่ะว่าแต่ละเรื่องเลยนะคะของชาวพุธกลางคืนจะเป็นยังไงบ้างเสียงน้องเสียงดังต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่า วันนี้ไม่มีใครอยู่เลยที่บ้าน มาดูนะคะ ชาวพุธกลางคืนค่ะการงานของท่านนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานของพุธกลางคืน งานค่ะ ชาวพุธกลางคืนมีความหวังมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมากๆว่าสิ่งที่ตัวเองทำหรือกำลังจะทำเนี่ยมันจะต้องมีเป้าหมายอนาคตที่ดีมันจะต้องมีอนาคตที่ประสบความสำเร็จนะคะมันจะต้องมีความก้าวหน้าและบ่งบอกได้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสของคุณละนะคะข่าวดีมาละนะคะโดยที่คุณอาจจะได้โดนมอบหมายภารกิจใหญ่ๆหรือคุณได้ทำงานใหญ่ๆก็ได้นะคะหรือหมายถึงอะไรหมายถึงว่าชาววันพุธกลางคืนใครอยากจะมีงานใหม่ๆเดี๋ยวคุณก็จะต้องได้นะคะตรงนี้ โอเคได้รับมอบหมายจริงๆค่ะได้ข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคยรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณให้การนับถือได้หมดนะคะส่วนการเปลี่ยนแปลงที่หมายถึงเป็นโชคชีวิตโชคงานของคุณกำลังจะเกิดขึ้นความก้าวหน้าของคุณจะเกิดขึ้นใครที่คิดอยากจะขยับขยายที่ทางที่ทำกินโอกาสมาความสำเร็จมานะคะมันบ่งบอกได้เลยค่ะว่ามันคือจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับท่านในช่วงนี้มันเป็นโอกาสใหม่ๆนะคะมันเป็นโอกาสใหม่ๆมันเป็นการเริ่มมันการลุยนะคะตรงนี้ใครที่ทำมาแล้วก็หมายถึงว่าคุณรับทราบแล้วว่าการเติบโตในช่องทางการงานของคุณเนี่ยมันจะดีมากนะคะมันจะดีมากตรงนี้ พยายามพูดแข่งกับเสียงน้องนะคะต้องขออภัยนิดนึงมากๆจริงๆค่ะต้องขออภัยเป็นอย่างสูง โอเคขอดูหน่อยนะคะส่วนคนที่ อยากจะ ออกงาน เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดกับเพื่อนร่วมงานกับทีมงานนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าบางครั้งบางคราวเรามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาแต่คุณรู้สึกถึงความเอารัดเอาเปรียบได้หรือรู้สึกถึงความใจดำได้นะคะเรามองว่าเป็นแบบนี้ดีกว่ากับผู้ร่วมงานนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณน่าจะมีปัญหากันมาสักพักแล้วหรือรู้สึกอึดอัดมาสักพักแล้วนะคะเราก็มองว่าบางท่านนะคะอยู่ดีๆอยากก็อยากแล้วล่ะไม่ไหวละรู้สึกมันตึงเครียดไปหมดรู้สึกว่ามันเครียดมันกดดันนะคะเราก็มองว่าคุณก็ อย่างน้อยๆ การตัดสินใจของคุณครั้งนี้นะคะมันจะอยู่ดีๆมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับท่านโดยตรงเลยนะคะในเรื่องของงาน ใครที่มีปัญหากับหัวหน้าฝักหัวหน้าฝ่าย นะคะอย่างน้อยๆการที่คุณมีปัญหา คุณมีช่องทางออกที่มันเป็นโชคไพ่ของชาวพุธกลางคืนขึ้นมาดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอเค หรือแม้แต่กระทั่งว่าบางท่านค่ะอยู่ดีๆนะคะ อยากจะลงทุนทำงานส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัวนั่นก็คือโอกาสนะคะนั่นก็คือโอกาส ส่วนใครที่ มีปัญหาหัวหน้าฝักหัวหน้าฝ่ายหรือมีปัญหาทีมงานนะคะ อาจจะหมายถึงว่ามันมีคนมาสร้างปัญหาให้คุณนะคะ สร้างปัญหาไม่ใช่คุณกับเขามีปัญหากันโดยตรงแต่มันจะมีคนอื่นเข้ามาสร้างปัญหานะคะในทีมงานนะคะตรงนี้ โอเคค่ะนะคะใครที่อยากจะเปิดธุรกิจภายในครอบครัวดีมากมีเกณฑ์การลงทุนค่ะธุรกิจส่วนตัวธุรกิจครอบครัวส่วนคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วความก้าวหน้ามาช่วงนี้ช่วงปั๊มเงินเลยค่ะนะคะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณต้องการเงินก้อนละช่วงนี้คุณอาจจะต้องอยากจะได้ทรัพย์สินละเลยต้องรีบปั๊มเงินสักหน่อยหนึ่งนะคะ หรือคุณได้ที่ทางที่ทำกินดีด้วยนะคะตรงนี้โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูในตำแหน่งการเงินนะคะ ตำแหน่งการเงินเป็นยังไงบ้าง เสียงน้องเสียงดังมากๆเลยต้องขออภัยเป็นอย่างสูงมากๆเลยค่ะนะคะ จะหันไปดุก็ไม่ได้แล้วล่ะเพราะอัดคลิปอยู่ การเงินค่ะ การเงินโอ้ช่วงนี้การเงินสะพัดมากค่ะชาวพุธกลางคืนนะคะ หมุนเงินคล่องหาเงินคล่อง นะคะการเงินของคุณนะคะมีโชคใหญ่ด้วยชาวพุธกลางคืนนะคะโชคใหญ่หมายถึงอะไรโอกาสสร้างรายได้เป็นก้อนโอกาสสร้างรายได้ทีค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะถึงได้บอกว่าช่วงนี้คุณต้องการเงินก้อนช่วงนี้คุณต้องการให้ได้มีรายได้เข้ามามากๆนะคะอารมณ์ของคุณจะรู้สึกแบบนี้คุณตั้งใจเรามองว่าเวลาคุณตั้งใจลุยคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป้าหมายของฉันฉันต้องทำให้สำเร็จนะคะนี่คือเรื่องของเงินของคุณนะคะบางท่านค่ะ ก็เรียกว่าโชคดีด้วยนะคะโชคดีตรงที่ว่าคุณก็มีโอกาสก้าวหน้าใน อาชีพนะคะบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของอะไรล่ะขยับขยายธุรกิจหรือบางคนต้องการทำเงินนะคะเพื่อตัวเองเอาเงินไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ โอเคการค้าการขายดีมาก การงาน ในองค์กร ก็น่าจะมีโอกาสได้ออกงานเพื่อคุณรู้แล้วแหละว่าเป้าหมายที่ทำงานใหม่มันน่าจะได้เงินพอเพียงกับความต้องการของคุณที่แต่ละเดือนคุณสามารถหมุนเงินสะพัดนะคะตรงนี้แล้วมันก็เป็นโอกาสอยู่ดีๆหยิบยื่นมาให้คุณด้วยในช่องทางการเงินนะคะ ใครที่รอเงินตกเบิกหรือรอเงินปันผล หรือรอเงินเก่าๆหรือรอเงินจากประกันอะไรก็ได้องค์กรรัฐองค์กรเอกชนอะไรสักอย่างหนึ่ง เร็ววันนี้คุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะเนี่ยค่ะคุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของการเงินมากๆเลยช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของชาวพุธกลางคืนนะคะคิดจะทำอะไรเงินมันเข้ามานะคะตรงนี้ โอเคส่วนลาภโชคลาภมีไหมโชคลาภก็ยังมองเห็นนะคะว่าคุณมีโชคนะคะช่วงนี้อาจจะมีโชคนะคะ ใครที่คิดอยากจะทำอะไร หรือลงทุนแบบเสี่ยงๆหรือ เสี่ยงโชคโอเคโชคคุณมีค่ะนะคะ ส่วนในตำแหน่งของ สุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายของชาวพุธกลางคืนช่วงนี้ จะมองว่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรวิตกกังวลเพียงแต่ใจของคุณมากกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณวิตกกังวลกับสิ่งที่คุณพยายามทำนะคะมองว่าเป็นแบบนี้นะมองว่าคุณแค่วิตกกังวลหรือช่วงนี้อาจจะเป็นอาการของคนนอนไม่หลับหรืออาการของคนแบบว่า คิดไม่ตกในบางเรื่องนะคะแต่ถ้าเรื่องสุขภาพจริงๆแล้วไม่น่าจะมีอะไรเพราะตรงนี้มันน่าจะเป็นขึ้นในลักษณะสุขภาพจิตมากกว่า โอเค หรือคุณวิตกกังวลกับใครล่ะวิตกกังวลในเรื่องของ การที่คุณจะ เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ ว่าเอ๊ะมันจะไปได้สวยไหมมันจะประสบความสำเร็จแบบงดงามอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายไหมนะคะหรือ เรามองว่าคุณวิตกกังวลในเรื่องคุณอยากจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างมากกว่าที่เป็นทรัพย์สินนะคะเท่านั้นเองค่ะนะคะแต่ถ้าเรื่องสุขภาพร่างกายแบบ อะไรใหญ่ๆเนี่ยช่วงนี้ไม่มีนะคะไม่มีนะคะก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าวิตกกังวลมากนอกเหนือจากเกี่ยวกับ สภาพ อารมณ์นะและอีกอย่างหนึ่งถ้าจะมีอะไรก็ยังระวังการประมาทเลินเล่อนะคะเตะนู่นชนนี่ได้นะคะตรงนี้นะ การประมาทเตะนู่นชนนี่ หรือการใช้เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ก็ระวังนิดนึงนะคะการใช้เครื่องมือในชีวิตประจำวันของคุณก็ระวังหน่อยยกตัวอย่างของมีคมอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะคะแค่นั้นเอง ทีนี้มาดูความรักนะคะความรักของชาวพุธกลางคืนจะเป็นยังไงบ้างค่ะ เขาเสียงดังอ่ะเราจะหันไปดุไม่ได้อ่ะแล้วไม่มีใครอยู่เลย บ้าน ต้องขออภัยมากๆเลยนะคะถ้าใครรำคาญเสียง นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวพุธกลางคืนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักค่ะคู่รักครอบครัว นะคะคู่รักครอบครัวกำลังจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะจะมีข่าวดีจะมีสิ่งดีๆกำลังจะมีอะไรใหม่ๆเกิดหรือ เป็นการรอนะคะ เป็นการรอในเรื่องของสมาชิกใหม่ภายในครอบครัวได้นะคะคู่รักครอบครัวมีเกณฑ์การเที่ยวพักผ่อนละตัวเองนะคะส่วนคู่รักค่ะรักกันมายาวนานมากช่วงนี้นะคะอาจจะมีการ อัพสถานะละนะคะคุณจะได้ข่าวดีจากคู่คุณละนะคะสำหรับคู่รักที่คบกันมายาวนานนะคะที่คุณรู้สึกว่าอุ้ย มันจะได้ชัดเจนเมื่อไหร่ฉันรู้สึกว่าฉันจะถอดใจแล้วนะฉันรู้สึกว่าฉันจะเฉยๆแล้วนะอยู่ดีๆเดี๋ยวคุณอาจจะได้ข่าวดีจากคู่ของคุณได้นะคะสำหรับคนที่เกิดพุธกลางคืน ส่วนคนที่เป็นครอบครัวค่ะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจเสริมธุรกิจเพิ่ม นะคะเพราะฉะนั้นภาระของคุณอาจจะต้องเพิ่มขึ้นความรับผิดชอบของคุณอาจจะต้องเพิ่มขึ้นเวลาก็ไม่ค่อยมีนะคะ มีเรื่องของธุรกิจมีเรื่องของการที่ทำกินใหม่ๆนะคะหรือ ช่วงนี้ก็ต้องหมายถึงเป็นช่วงปั๊มเงินคุณอยู่แล้วคุณอาจจะมีภาระผ่อนส่งบ้านนะคะอะไรประมาณนั้นนะคะภาระมันมีทุกเดือนอยู่แล้วแหละนะคะแต่เพียงแต่ว่าเดือนนี้ คุณรู้สึกว่าเอ้ย มันจะมีภาระอย่างอื่นมาเพิ่มขึ้นอีกคุณก็ต้องเตรียมวางแผนละนะคะอย่างยกตัวอย่างบางบ้านที่มีสมาชิกใหม่หรือมีสมาชิกเยอะนะคะคุณก็เพิ่มขึ้นเข้ามาในบ้านนี้คุณก็ต้องเตรียมวางแผนละว่าเอ๊ะภาระค่าใช้จ่ายมันจะนู่นนี่นั่นนะคะเตรียมวางแผนค่าใช้จ่ายทำบัญชีค่าใช้จ่ายนะคะตรงนี้ส่วนคนที่มีประเด็นนะคะ คนที่มีประเด็นคุณไปจับโป๊ะอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ไหมว่าคนของคุณเจ้าชู้หรือคุณจะรู้สึกแล้วล่ะว่าช่วงนี้คุณต้อง มีคู่แข่งทางใจละนะคะแล้วช่วงนี้เขาแปลกๆไม่เหมือนเดิมด้วยนะคะเขาอาจจะเหมือนกับว่าคุณอาจจะละแค่ระคายแหละไปถามเขาแต่เขาอาจจะแถก็ได้เขาอาจจะโกหกเขาอาจจะปฏิเสธอะไรอย่างนั้น นะคะทำให้คุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำให้คุณรู้สึกถึง ความขัดแย้งละทำให้คุณรู้สึกถึงปัญหาในช่วงนี้ละนะคะสำหรับพุธกลางคืนนะคะใครที่กำลังมีปัญหาในช่วงนี้ใครที่กำลังขัดแย้งกันในช่วงนี้ก็ระวังอารมณ์อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าคุณยิ่งแสดงอารมณ์เขายิ่งปฏิเสธใหญ่เลยนะคะ แซงทะเมนนิ่งๆเงียบๆรอจังหวะรอเวลาค่อยๆมีความคิดหาทางออกอันนั้นมันจะเหมาะกว่านะคะส่วนคนที่ห่างเลยก็หมายถึงว่าการห่างของคุณตอนนี้ที่ผ่านมาคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณเสียดายอะนะคะคุณก็รู้สึกว่าโอเคห่วงเวลาวันอดีตมันไม่สามารถหวนมาหรอกแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณเสียดายเวลาเพราะคุณที่ผ่านมาคุณพยายามอะใช้ความพยายามที่จะทำอะไรเพื่อเขาหรือใช้ความพยายามกับความรักครั้งนี้ค่อนข้างจะสูงเพราะคุณคิดอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือคุณคิดอยากจะสร้างครอบครัวกันกับเขาก็ได้นะคะแต่ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ คุณรู้สึกคุณเสียดายนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณก็จะพยายามลืมด้วยนะคะลืมปัญหานะคะหรือคุณรับรู้ได้ถึงการที่เขาเทคุณไปแบบทิ้งปัญหา นะคะตรงนี้มันเป็นการจบไหมบางคนเพิ่งจบกันมาหมาดๆเลยนะคะบางคนเพิ่งเลิกราหรือใครที่กำลังมีเรื่องปัญหาเนี่ยอย่าใช้อารมณ์นะคะอย่าใช้อารมณ์ ให้หาทางออกด้วยเหตุและผลดีกว่านะคะตรงนี้นิ่งๆรอจังหวะรออารมณ์ใจเย็นกันแล้วค่อยมาเคลียร์นะคะ ทีนี้ค่ะมาดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นของชาวพุธกลางคืนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคนนั้นของชาวพุธกลางคืน จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ มันเป็นการทะเลาะกันอะแล้วเราก็มองว่าตรงนี้น่าจะมีการใช้อารมณ์กันมากเกิน จนเขาเป็นฝ่ายออกจากชิดไปอ่ะเป็นเขาดีกว่าเป็นฝ่ายออกไปเลยเดินไปเลยนะคะ แตกแยกไหมก็น่าจะมีปัญหาแล้วนะคะชาวพุธกลางคืน มันเป็นการทะเลาะกันรุนแรงนะคะมันเป็นการทะเลาะกันโดยที่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะรู้สึกว่า ก็ผิดหวังซึ่งกันแล้วกันแล้วล่ะนะคะตรงนี้ หรือแม้แต่กระทั่งว่า เขาต้องการเป้าหมายในเส้นทางที่เขาคิดที่คิดอีกหนึ่งคนที่เขาคิดว่าคนคนนั้นอ่ะ คือทางที่วันข้างหน้าน่าจะมีการอะไรที่ว่าเข้ากันได้ดีกว่านะคะอาจจะเป็นเพราะสาเหตุเขาหรือคุณสองคนก่อนหน้านี้นะคะ มีแต่อารมณ์ใส่กันด้วยไหมนะคะอะไรประมาณแบบนั้นแต่เราก็เชื่อว่าการที่เขาเลือกเทคุณไปอ่ะ เขาตัดสินใจแล้วว่าอีกหนึ่งคนเนี่ยอีกหนึ่งคนที่เขาปกปิดปิดบังคุณเนี่ยมันคือ ทางที่เขาเลือกละนะคะเป็นเอกฉันท์ไหมก็น่าจะเป็นเอกฉันท์ นะคะตรงนี้ โอเคเพราะเขารู้สึกว่าถ้าต่อให้เขากลับมา เคลียร์ใจกับคุณหรือมาพูดคุยกับคุณมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ใจเขาก็คิดว่าเขาก็คงไม่ได้ไปต่อมากกว่านี้ละใจเขาก็น่าจะได้แค่นี้ละแล้วความสัมพันธ์มันก็น่าจะอยู่กันแค่ระดับนี้มันไม่ได้มีการพัฒนาไปมากกว่านี้เลยนะคะ ทีนี้มาดูแนวโน้มค่ะ เสียงดังแข่งกับน้องนะเนี่ยอยากจะดุจังเลย มาดูแนวโน้มของชาวพุธกลางคืนนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวพุธกลางคืนค่ะเสียงขู่ฟอดๆเลยเดี๋ยว โอ้ ถ้าความรักตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นตัวเลือกตัวเองก็อยากจะหลุดพ้นดีกว่านะคะถ้าคุณคิดแบบนี้เรามองว่าคุณคิดแบบนี้ว่าคุณอยากจะหลุดพ้นแล้วล่ะคุณไม่ต้องการอยู่ในสถานะความรักที่เป็นตัวเลือกและความรักถ้ามันเป็นตัวเลือกหรือมันมีคนอื่นเข้ามาพัวพันหรือคุณมีศัตรูหัวใจเข้ามาพัวพันมันไม่น่าจะไปต่อได้ดีกว่านี้อยู่แล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าคุณเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกคุณก็รู้ว่าเขาไม่พร้อมชัดเจนอะไรใดๆนะคะลับหลังคุณเขาก็ไปคุยกับคนอื่นอยู่ดีนะคะนี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณ รู้สึกว่าพอแล้วนะ ทำไมก่อนหน้านี้เรายังต้องมานั่งเสียเวลากับความรักตรงนี้ทำไมเราไม่เคย มองสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาทำไมเราไม่มองอนาคตของเราบ้างนี่คืออารมณ์แนวโน้มของคุณในวันข้างหน้าว่าโอเคถ้าเราเริ่มเปิดใจมองอนาคตเพื่อตัวเองบ้างนะคะเราก็รู้สึกว่าเราก็อยู่ได้นี่นาเราก็รู้สึกว่าเราเข้มแข็งนี่นาวันใดที่เข้มแข็งก็ไม่แน่หรอกค่ะวันข้างหน้าคุณก็อาจจะได้พบรักดีๆส่วนเขานะคะในเมื่อเขาเลือกที่จะเทคุณไปเองเลือกที่จะไม่ซื่อสัตย์กับคุณเองและก็เลือกยังไม่พร้อมกับคุณเองคุณก็อาจจะรู้สึกได้ว่าไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาค่ะนะคะมันเรามันอยู่ในวังวนแบบนี้มาสักพักแล้วมันไม่โอเคแล้วล่ะเราก็ต้องมีอนาคตของเราเองบ้างนะคะตรงนี้ ทีนี้ มาดูแนวโน้มของเขานะคะ แนวโน้มของเขาค่ะ มาดูกัน อยากจะบอกว่าความคิดเหล่านี้มันเป็นความคิดในใจตั้งแต่เขาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือตั้งแต่เขากับคุณยื้อกันมาแล้วนะคะ มันก็เหมือนกันแหละค่ะต่างคนต่างต้องให้โอกาสตัวเองแล้วล่ะว่าโอเคก็ในเมื่อเราอยู่วังวนตรงนี้ทำไมเราไม่ต่างคนต่างมองอนาคตของตัวเองนะคะ แต่เขาอะบังเอิญว่าเขาไปคุยกับคนอื่นไงนะคะมันก็เลยอาจจะเป็นความคิดที่ออกแนวเห็นแก่ตัวนิดๆอะไรประมาณแบบนั้นนะคะเขาก็รู้สึกได้ว่าก็ลองมองอนาคตตัวเองอะลองคุยกับคนอื่นหรือลองมีเป้าหมายใหม่หรือมีคนใหม่นี่แหละเผื่อมันจะมีอะไร ที่มันถูก มันใช่มากกว่ามันไปได้ดีมากกว่าหรือมันมีความก้าวหน้ามากกว่านะคะ แต่ถ้าจะถามว่าเขาคิดจะผูกมัดคุณไหมตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะเขาไม่ได้คิดจะผูกมัดคุณนะคะตรงนี้นะ ไม่ได้คิดจะชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือไม่ได้คิดชัดเจนตั้งแต่ความสัมพันธ์มันมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ มาดูชาวโสด เสียงต้องดังมากแน่ๆเลย ชาวโสดค่ะ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงมากๆจริงๆนะคะ ไม่ค่อยตั้งแต่ทำคลิปมาไม่ได้มีเสียงน้องหมามีแต่เสียงไอทีนี้มีเสียงน้องหมาละ ช่วงนี้เท่านั้นเองค่ะไม่มีคนอยู่บ้านวันนี้แหละ โอเค ชาวโสดค่ะมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นค่ะ มีคนจะมามอบความรักให้คุณนะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนอายุแตกต่างก็ได้ค่ะ นะคะตรงนี้ เป็นการพัฒนากันแบบช้าๆนะคะเป็นการค่อยๆดูกันไปแบบช้าๆนะคะเป็นการที่แบบว่ายังมองไม่เห็นความชัดเจนสักเท่าไหร่เพราะคุณก็แอบระแวงเหมือนกันนะคะเราเชื่อว่าคุณก็แอบระแวงในเรื่องของความรักเพราะคุณก็กลัวผิดหวังเพราะคุณเพิ่งหลุดพ้นความทุกข์มาเอง นะคะเรามองว่าบางคนเพิ่งหลุดพ้นความทุกข์มาก็เลยค่อนข้างจะระแวงต้องใช้เวลาในการศึกษาพูดคุยกันดูใจกันและกันนะคะอะไรก็แล้วแต่มันช้าๆแต่มันมั่นคงดีกว่ารีบผีผลามนะคะ นี่คืออารมณ์ของคุณค่ะ แต่มองเห็นแล้วแหละว่ามีคนคุยนะคะส่วนใครที่ยังไม่พบเจอ ไม่ช้าไม่นานถึงวันเวลาที่คุณ เลิกคิดถึงอดีตเมื่อไหร่ถึงวันเวลาที่คุณเลิกเศร้าเมื่อไหร่ถึงวันเวลาที่คุณลุกขึ้นปฏิวัติตัวเองเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะนะคะถึงวันเวลาที่คุณไม่สนใจอดีตที่ผ่านมานะคะวันนั้นแหละค่ะคุณก็จะต้องได้มีการพูดคุยกับใครใหม่ๆ นะคะเป็นการพูดคุยกันแบบไหนล่ะแบบที่อย่างเช่นที่บอกไม่ได้รีบเลยเพราะคุณรู้สึกได้ถึงว่าชีวิตนี้ความรักไม่ใช่เรื่องใหญ่ในชีวิตปากท้องตัวเองอะเรื่องใหญ่ในชีวิตนะคะหรือคุณจะต้องการดูเขาก็ได้ว่าเขาคนนี้เข้ามาชัวร์ไหมมาหลอกคุณไหมนะคะเขามีคนอื่นหรือเปล่านะคะอะไรประมาณแบบนั้นนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า คุณมีทั้งใหม่และเก่าเข้ามาในช่วงนี้ทำให้คุณอ่ะเป็นฝ่ายที่ สับรางไหมนะคะหรือยังไม่เลือกทั้งคู่ไหมอันนั้นก็เป็นสาเหตุด้วยนะคะของชาวพุธกลางคืนเพราะเรามองเห็นว่าคุณมีทั้งใหม่ทั้งเก่า นะคะใหม่ก็ดีอ่ะเก่าก็คิดเยอะนะคะตรงนี้โอเคมีเพื่อนเก่าถ่านไฟเก่าได้เพื่อนเก่าได้ เพื่อนที่เคยห่างเหินกันไปนานมากแล้วก็ได้แต่ตัวเองแหละนะคะเป็นช่วงถ้าคุณมีแบบนี้ก็หมายถึงเป็นช่วงที่คุณต้องถามตัวเองอะ ถามใจตัวเองว่าใจของตัวเองอะรู้สึกกับคนไหนมากกว่าอันนี้คนอื่นตอบแทนคุณไม่ได้คุณต้องถามตัวเองเท่านั้นนะคะ หรือบางคนก็เรื่อยๆอะ รอไปเรื่อยๆได้ ไม่ได้รีบร้อนไม่ได้รีบเร่งนะคะเพราะต้องการความชัวร์ความรักครั้งใหม่ของคุณคุณต้องการความชัวร์คุณต้องการเลยว่าถ้าให้ชัวร์ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณคิดอยากจะมีครอบครัวแล้วบางคนนะคะตรงนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะชาวพุธกลางคืน บทสรุปของคุณจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เสียงดังเป็นพิเศษนะคะต้องขออภัยพยายามพูดตลอดเวลาเดี๋ยวกลัวแฟนๆไม่เข้าใจนะคะ บทสรุปค่ะ ชาวพุธกลางคืนค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะและคุณมีจุดมุ่งหมายคุณมีเป้าหมายถึงแม้ว่าภาระคุณจะเยอะอยู่แล้วก็ตามแต่คุณจะทำให้ได้นะคะแต่คุณจะทำให้สำเร็จนะคะในเรื่องของงานนะคะและเป้าหมายของคุณก็ประสบความสำเร็จเช่นกันมันเป็นโอกาสของคุณแล้วอะตอนนี้อะไรของคุณที่คุณเคยหวังเคยรอคอยมันจะเป็นจริงนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตและก็เรื่องของการงานด้วยค่ะส่วนในตำแหน่งของความรัก บางคนรู้สึกว่าอยู่ในความรักที่ต้องปิดปิดบังๆหรือความรักที่ไม่ชัดเจนก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องคิดตัดสินใจ นะคะหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะส่วนคนโสดใครที่เคยผิดหวังกับความรักมาก็ย่อมหมายถึงว่ากว่าคุณจะได้เปิดใจหรือกว่าคุณจะได้ชัดเจนอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะเที่ยวนี้คุณจะรู้สึกว่า คุณต้องการมีครอบครัวคุณต้องการสร้างครอบครัวละนะคะคุณไม่ต้องการเป็นแฟนละ นะคะคุณต้องการแบบว่า มีความชัดเจนเลยอะนะคะตรงนี้นี่คือสำหรับชาวโสดนะคะแต่ก็ไม่ได้รีบตัดสินใจเพราะบอกแล้วคุณต้องการความชัวร์นะคะถ้ามันไม่ดีถ้ามันไม่ใช่ ก็ยังดีกว่าโดนหลอกนะคะก็ยังดีกว่า ความรักไม่คืบหน้านะคะหรือก็ยังดีกว่าที่เราไปมอบใจให้นะคะ ถ้ามันไม่ใช่ก็สามารถอยู่ได้คนเดียวได้แต่ถ้ามันชัวร์แล้ว คุณตั้งใจอยู่แล้วนะคะช่วงนี้เป็นอารมณ์ของคุณที่คุณตั้งใจอยากจะมีครอบครัวแล้วล่ะนะคะตรงนี้โอเคนี่คือเรื่องราวของชาวพุธกลางคืนนะคะ15 วันสั้นๆค่ะนะคะแน่นอนมันมีการเปลี่ยนแปลงของคุณที่มองเห็นก็คือในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็เอาใจช่วยชาวพุธกลางคืนทุกๆท่าน ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมีความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ดีขึ้นถ้ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะมีความมั่นคงในเรื่องของเงินเงินทองทองเพราะช่วงนี้ การหมุนเงินของคุณการเงินของคุณคุณหาคล่องขึ้นนะคะคุณหมุนเงินคล่องขึ้นนะคะคุณสามารถมีเงิน เพื่อไปลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้ด้วยอีกต่างหากนะคะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ